สื่อมวลชนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ คณะทำงานของผู้กองธรรมนัสทำไมไปรับมอบอำนาจจากเบนสมิธฟ้องรังสิมันต์โรม เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันหรือเปล่า แม้กระทั่งนักกฎหมายทนายความยังใช้ชุดเดียวกัน นะ นะครับเขาตั้งคำถามนะนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้กองธรรมนัสกับเบนสมิธเนี่ยมันมันลึกซึ้งจนขนาดใช้ทนายความคนเดียวกันหรือเปล่าหรือใช้นักกฎหมายใช้คนทำงานคนเดียวกันหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบว่าสนิทสนมกันแค่ไหนนี่ข้อแรกที่สังคมตั้งคำถาม นะครับนะก็ว่ากันไปอะแต่ถ้าถามผมผมคิดว่าเขาก็น่าจะต้องรู้จักกันพอสมควรส่วนจะรู้จักกันแบบไหนก็ นะก็ดูกันต่อไปแค่นั้น นะครับนะดูดูกันต่อไป ไปทำบุญด้วยกันพบปะกันอะไรต่างนะความสัมพันธ์ขนาดไหนพี่น้องประชาชนก็ดูจากข่าวกันแล้วกัน นะครับผมก็ไม่อยากไปตัดสินใครก็ต้องให้ความเป็นธรรมผู้กองต้องให้ความเป็นธรรมเบนสมิธด้วยนะครับก็กลางๆก็อันนี้ก็เรื่องแรก อันที่สองการฟ้องหมิ่นประมาท การฟ้องหมิ่นประมาทคืออะไรครับก็หมายความว่าเบนสมิธเนี่ยเขาก็มองว่ารังสิมันต์โรมไปใส่ร้าย นะใส่ร้ายป้ายสีเขานะครับ นะ กลั่นแกล้งอะไรต่างก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์เดนะ อาจารย์เดก็จะเปิดตำราเลย ตำราเรื่องหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทคือการใส่ร้ายให้ร้ายผู้อื่นให้ได้รับความเสียหาย โดยการยืนยันข้อเท็จจริง ว่าเขาเป็นคนชั่วคนเลวอะไรต่างๆอันนี้เขาเรียกว่าการใส่ร้ายใส่ความ นะครับสมมุติว่ามีการใส่ร้ายใส่ความในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง นะครับนะก็ถือว่าเป็นการเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท นะครับต้องมีการยืนยันข้อเท็จจริงนะนะครับต้องปัญหาว่ามีการยืนยันข้อเท็จจริงไหม แล้วก็ไม่มีมูลความจริงเลยนะ อันนี้ก็ดูกันต่อไป ดังนั้นเบนสมิธก็สามารถจะใช้สิทธิฟ้องศาลได้ครับ นะครับนะเราดูแล้วดูแล้วก็ดูอันนี้อธิบายข้อกฎหมายนะถ้าสมมติเราเป็นคนดีจริงไม่มีอะไรถูกใส่ร้ายป้ายสีอะไรต่างนะก็ฟ้องได้ นะครับฟ้องคุณรังสิมันต์โรมได้ ในทางกลับกันคุณรังสิมันต์โรม ก็มีสิทธิ์ในการต่อสู้คดี นะครับพี่น้องครับคดีหมิ่นประมาทเนี่ยผมจะให้ความรู้นะเอ่อจำเลยคดีหมิ่นประมาทเนี่ยสามารถต่อสู้ได้ว่าหนึ่ง ไม่ได้ใส่ร้ายสองไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงสามแค่เสียดสี อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ไม่มีความผิด อันนี้ประการแรกเลยนะครับอันที่สองก็สามารถต่อสู้ว่า นะครับเข้าข้อยกเว้น เข้าข้อยกเว้นเนี่ยมันจะมีอยู่สองมาตราก็คือมาตราสามร้อยยี่สิบเก้า นะครับคือเข้าข้อยกเว้น นะครับถึงจะด่าทอหมิ่นประมาทใส่ร้ายยังไงก็ไม่มีความผิด นะครับนะ อ่าก็คือมาตราสามสองเก้าและมาตราสามสามศูนย์นะครับมาตราสามสามศูนย์นะครับอ่าก็เป็นกรณียกเว้นโทษตะกี้ยกเว้นไม่มีความผิด มาตราสามสามศูนย์เนี่ยมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะทำคดีหมิ่นประมาทไม่ว่าเราโจทก์จำเลยเราต้องรู้เรื่องวิสาระ นะอาจารย์ดีเนี่ยจะให้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องคดีหมิ่นประมาทเพราะว่าผมก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทมาเยอะนี่ในศาลก็ยังมีอีกสองสามคดีอยู่ไม่เป็นไรสู้กันไปแพ้ก็ติดคุกไปก็เข้าไปอยู่กับเพื่อนศิระเพื่อนตั้มและก็อีกหลายคนอยู่ในคุกเยอะแยะไปไม่เป็นไรผมผมสุภาพบุรุษไม่หนีไปประเทศไหนแล้ว นะครับถ้าแพ้ก็ติดคุกไปจบ เพราะฉะนั้น รังสิมันต์โรมก็ต่อสู้ได้สองอย่างหนึ่งการกระทำไม่เป็นความผิดเข้าข้อยกเว้น นะครับเพราะอะไรป้องกันตัวเองเป็นเจ้าพนักงานนะครับแล้วก็อะไร แล้วก็อะไรเป็นประโยชน์กับประชาชนสามอย่าง นะครับหนึ่ง ป้องกันตัวเองสองเป็นเจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติหน้าที่เป็นสสมีหน้าที่ตรวจสอบนะครับอันที่สามก็คืออะไร เขาเรียกอะไรวะ เป็นประโยชน์กับประชาชน นะวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นภัยเศรษฐกิจร้ายแรงเงินดำเงินเทาเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าถ้าพูดไปได้ไม่มีความผิดครับ วิจารณ์เรื่องสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ มีรัฐมนตรีมีอดีตนายกไปเกี่ยวข้องกับพวกนี้สมมติสมมตินะ สมมติเป็นเรื่องจริงเนี่ย นะมีรัฐมนตรีไปพบปะกับอ่าอ่าสมมติอ่าอ่ามีรัฐมนตรีอดีตนายก ไปนั่งปรึกษาหารือกับหัวหน้าสแกมเมอร์สมมตินะเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นนะมีภาพถ่ายมีข่าวจากต่างประเทศนะ ก็ไม่มีความผิดอะไรเลยรังสิมันต์โรมสบายเลย นะครับ กับอีกกรณีหนึ่ง นะครับก็อ้างมาตราสามสามศูนย์ก็คือว่า พิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงและเป็นประโยชน์กับประชาชนว่าเนี่ยนายคนนี้สมมติพิสูจน์ได้ว่านายคนนี้เป็นหัวหน้าสแกมเมอร์เป็นที่ปรึกษาสมเด็จฮุนเซน เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินสมมตินะ นี่เป็นเรื่องสมมตินะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาฟ้องกูฟ้องกูไม่ได้หรอกนะกูรู้ดีนะนะครับ สมมติเป็นอย่างนี้ปุ๊บพิสูจน์ได้ไอ้นี่เป็นหัวหน้าสแกมเมอร์ที่ปรึกษาฮุนเซนกำลังจะเปลี่ยนสัญชาติ แล้วก็มีข่าวว่ามีจะเอาเงินเทาเข้ามาในประเทศ นะเอามาให้พรรคการเมืองบางพรรค เป็นทุนในการก่อ ซื้อตัวสสสมมตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมตินะครับซื้อตัวสสตั้งพรรคการเมืองในการดูดสสเข้าพรรค เอามาใช้ในการซื้อเสียงหลังจากนั้นก็จะไปเอาเงินเนี่ยไปไปฟอกในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็จะมายึดบริษัทน้ำมันของไทยบริษัทใหญ่ๆบริษัทพลังงานต่างๆนะเนื่องจากว่านะมีข้อมูลมีพยานหลักฐานว่ามีเรือยอชต์บางลำเป็นของเจ้าพ่อพลังงานในประเทศไทยอะไรต่างๆสมมุตินี่เรื่องสมมุติมานะนี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะ สมมุติเป็นแบบนี้แล้วก็โอ้โหเป็นอันตรายต่อประเทศนะชิบหายแล้ว มีการเอาเงินเทาเงินดำเงินจากสแกมเมอร์มาตั้งพรรคการเมืองมาซื้อตัวสสเข้าพรรค ทำให้พรรคตัวเองใหญ่โตจากเดิมมีไม่กี่เสียงมากขึ้นสมมตินะนี่เป็นเรื่องสมมตินะ นะครับเรื่องสมมติหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับนะนี่กำลังสมมุติทั้งหมดเลยให้ความรู้ทางกฎหมายสมมติว่ารังสิมันต์โรมแบบโอ้โหนำสืบเห็นเป็นฉากๆเลย ไอคนนี้เป็นรัฐมนตรีไอคนนี้เป็นพ่อนายกนะไอคนนี้มีข่าวมาไอนี่หนังสือเดินทางเนี่ยรังสิมันต์โรมได้ข้อมูลจากผู้ร้องเรียนมาเอาปรากฏผู้ร้องเรียนก็มีตัวมีตนอีกเอากลายเป็นที่ปรึกษาสมเด็จฮุนเซนเลยเขียนไว้ในหนังสือเดินทางเลยเอาชิบหายแล้วสำนักข่าวระดับโลกรายงานข่าวโอ้โหนะครับเอาข้อมูลมาประกอบกันทั้งหมดนะครับสมมุติว่าเป็นแบบนั้นนะนี่เป็นเรื่องสมมุตินะประเทศไทยแม่งได้ประโยชน์เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่ารังสิมันต์โรมไม่ออกมาแฉเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการเอาเงินสกปรกสแกมเมอร์มาตั้งพรรคการเมืองมาซื้อตัวสสพรรคก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมีอำนาจทางการเมืองพอมีอำนาจทางการเมืองเดี๋ยวก็อนุมัตินะครับนะให้นายคนนี้นี่ไปแล้วมีสัญชาติไทยหลังจากนั้นก็ไปแล้วทำธุรกิจในไทยแล้วก็มีรัฐมนตรีอยู่เบื้องหลังสมมุตินะนี่เป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดเลยแล้วคิดดูดิเงินเทาเงินดำเงินที่มาจากอ่าจากสแกมเมอร์ทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในระบบนะครับมันก็จะเกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมอย่างที่ผมบอกอะมาซื้อกิจการมาฟอกซื้อพลังงานซื้อบริษัทน้ำมันบริษัทไฟฟ้าอะไรต่างสมมตินะเนี่ยสมมติทั้งเลยไม่ใช่เรื่องจริงเลยประเทศชาติแล้วก็ชิบหายกลายเป็นมีแต่เงินผิดกฎหมายหมดบ่อนซ่องเงินดำเงินอะไรต่างๆนะอยากจะแต่งอยากจะอ่าอยากจะได้รัฐมนตรีอยากได้นายกก็เอาเงินซื้อทุ่มเข้าไปตำรวจก็เป็นของเราฝ่ายปกครองก็ของเราศุลกากรของเราสรรพากรมันแต่งตั้งโยกย้ายหมดเพราะละมีอำนาจทางการเมืองนักการเมืองก็สามารถแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้แต่งตั้งทหารก็ได้นะครับนะภาษีอากรก็ได้การลงทุนการอะไรต่างๆออกกฎหมายเอื้อประโยชน์ให้พวกนี้ก็ได้ตั้งบ่อนการพนันเสรีสำหรับฟอกเงิน Entertainment Complex นะครับบางหน้าจริงๆก็คือแหล่งฟอกเงินสมมุตินี่เป็นเรื่องสมมุติหมดเลยนะพี่เดเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องจริงเลยพอบอกเรื่องจริงแม่ก็ฟ้องกูอันนี้เป็นเรื่องสมมุติสมมุติว่ารังสิมันต์โรมสามารถนะครับหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ได้ก็สบายก็ชนะคดีแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดรังสิมันต์โรมสืบอะไรไม่ได้เลยรังสิมันต์โรมก็แพ้คดีศาลก็จำคุกแต่ก็อาจจะรอการลงโทษนะครับเพราะนั้นมันก็เหรียญมีสองด้านเราก็ไม่รู้ว่าเบนสมิธเนี่ยนะที่เขาถูกกล่าวหาเป็นเรื่องสแกมเมอร์จริงหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าพี่น้องรู้ไหมล่ะนะครับอ่าอืมนะครับนี่ก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นสแกมเมอร์นะครับแล้วก็พวก call center เนี่ยเป็นภัยร้ายแรงนะครับถ้าผมเป็นรังสิมันต์โรมผมก็แฉนะแต่ต้องมีข้อมูลนะนะครับน้องโรมต้องมีข้อมูลนะครับถ้าไม่มีเลยอะไรต่างเนี่ยนะครับเขาก็จะฟ้องเรากลับเพราะว่าพวกสแกมเมอร์เนี่ยมันคงจะไม่ทำอะไรแบบชั้นเดียวหรอกมันต้องสลับซับซ้อนต้องรู้จักนายกรู้จักรัฐมนตรีที่มีอิทธิพลทางการเมืองนะครับนะนะครับต้องรู้จักตำรวจรู้จักข้าราชการอะไรต่างมันต้องมีเยอะพี่น้องว่าจริงไหมเห็นด้วยกับอ่าพี่เดย์ไหมล่ะอืมอ่าอืมนะครับ มีคนบอกว่าพูดทำไมว่าสมมุติทนายพูดว่าความจริงถ้าเก่งจริงเปิดหน้าออกมาสู้เอาความจริงครับตามหลักฐานจัดไปได้ไหมอ่านะครับถ้าคุณอยากจะพูดความจริงก็พูดไปเดี๋ยวผมจะสมมุติ นะครับนี่อ่านให้แล้วนะครับดีขึ้นไหมครับผมอ่านหมดนะใครเข้ามาด่าผมผมก็อ่านอ่านแล้วครับ นะครับพรรคส้มจะทำให้ตาสว่างใช่ครับ จุดแข็งของส้มคืองานการตรวจสอบเขาไม่ได้เกรงกลัวใครหรอกไม่ว่าคนนั้นจะมีประวัติเป็นยังไง นะครับ จะเป็นทหารตำรวจเป็น มาเฟียนักเลงอะไรพรรคส้มเขาไม่กลัวหรอกครับ เขาชอบ พรรคส้มเป็นพรรคที่ชอบท้าทาย นะครับเขากลัวอะไรที่ไหนล่ะ นะครับพรรคส้มนี่คือจุดแข็งของส้มเลยครับไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่อะไรแต่เขากล้าตรวจสอบ นะกล้าตรวจสอบคนใหญ่ๆตัวโตกล้าตรวจสอบ นะผู้กองธรรมนัสเขากล้าคนอื่นไม่กล้าหรอกครับเพราะอะไรเพราะผู้กองชวนไปกินข้าวเย็นที่พะเยากันหมดแล้วเห็นบอกเท่าไหร่สองร้อยกว่าคดีอ่ะ พอฟังพูดแล้วแน่มาเล่นกับผมเหรออะไรต่างๆนะเห็นนะ นะครับอืมนะฮะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ เข้าใจนะครับอันนี้ก็คือการให้ความรู้นะ อืมนะ คราวนี้เนี่ยเรามาให้ความรู้คดีหมิ่นประมาทรังสิมันต์โรมนะครับที่โดนฟ้องนะ นะครับ เอ่อเรามาดูคำพิพากษาเก่าๆนะการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างรังสิมันต์โรมก็โดนฟ้องมาเยอะแยะศาลยกฟ้องหมดเพราะอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งเขาเป็นสส เขามีหน้าที่ตรวจ